คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ครอบครัวสุดน่ารักกายฮารุนะคะ ที่ก็บอกเลยค่ะว่าได้วางแผนบั้นปลายชีวิตไว้แล้วนะคะ ว่าอยากจะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ ยอมรับผ่านสื่อเลยนะคะ ว่าแอบคิดวางแผนถึงบั้นปลายชีวิตกันแล้วค่ะ หลังจากที่กายรัชชานนท์และฮารุสุประกอบ ก็ได้ลงทุนซื้อที่ดินในจังหวัดนครนายก เพื่อหวังว่าอยากจะย้ายไปลงหลักปักฐานที่นั่นนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับค่ะว่าทุกวันนี้กรุงเทพเริ่มที่จะแออัดบวกกับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ก็เลยอยากจะมีพื้นที่ให้กับลูกๆ ได้ใช้ทำกิจกรรมนะคะ ก็เลยคิดว่าต้องหาพื้นที่เพื่อย้ายไปอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตดีกว่าค่ะ
มานั่งคุยกันตั้งนานว่าเอ๊ะความจำเป็นของเราที่จะเข้ามงเข้าเมืองอะไรมันเยอะมากน้อยขนาดไหน ซึ่งจริงๆแล้วกายไม่ได้ มีความจำเป็นขนาดนั้น แล้วก็ฮารุก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากเหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจไปซื้อที่ที่แบบมี potential ว่าในอนาคตเนี่ยมันมันน่าจะเป็นที่ที่เราอยู่กันได้
ตั้งใจว่าบั้นปลายเดี๋ยวจะไปอยู่ที่นู่น
ครับ
plan เลยก็คือจะอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละสร้างบ้านหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่ดินก็เป็นบ้านเล็กๆก่อนเน้นเน้นสวน เน้นเน้น
ไม่เล็กนะ
เน้น
มันก็ไม่เล็กก็สี่ประมาณเกือบห้าร้อยตารางเมตรอยู่บ้าน ใช่ ก็ก็ใหญ่อยู่
จริงๆอยากมีที่ดินใหญ่ๆจริงๆที่ดินใหญ่ๆติดน้ำอันนั้นคืออยากมีที่ดินใหญ่ติดน้ำเพราะที่ดินใหญ่เนี่ยอยากมีแบ่งให้ลูก
ครับ แล้วก็ติดน้ำ ใช่
ให้เขาแบบวันหนึ่งสมมติว่าเขาอยากกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแยกย้ายกันไปโตก่อนใน plan น่ะไม่ได้สร้างอะไรให้ลูกเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้กะบังคับว่าลูกจะต้องอยู่ที่นี่อ่ะแต่สร้างบ้านเราเนี่ยแหละแล้วเปิ้ลก็ปล่อยโล่ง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 กว้างๆอ่ะเพราะซื้อมาทั้งหมดมันหกไร่กว่า
ใช่